ต้นไม้เรืองแสงที่วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว พญานาคราชเรืองแสงที่วัดป่าภูปัง สถานปฏิบัติธรรมวัดหนองป่าพง วัดป่านานาชาติ ยังมีวัดอีกหลายแห่งที่ผสมความเชื่อเข้ากับประติมากรรม ศิลปกรรม จนเกิดเป็นอารยธรรมที่แสดงถึงความรุ่งเรืองของศรัทธา สถานที่เหล่านี้คือเส้นทางอิ่มบุญแดนอุบล ยนต์แสงแห่งธรรม ตามรอยอารยธรรมเรืองแสงแห่งลุ่มแม่น้ำโขง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหนึ่งใน สิบสอง เส้นทางท่องเที่ยวเสริมบุญ Amazing Multiverse เปิดจักรวาลสายบุญ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ได้รวบรวมศาสนสถาน วัด สิ่งเคารพ และศรัทธาทั่วไทย เพื่อปักหมุดเส้นทางขอพรพระเสริมสิริมงคล พร้อมด้วยสถานปฏิบัติธรรม ที่จะพาทุกคนไปสงบจิตสงบใจ พร้อมโซเชียลดีท็อกซ์ทั้ง ห้า ภูมิภาคทั่วไทย ในรูปแบบของ อีบุ๊ก
อุบลราชธานีก็จะเป็นเรื่องของเส้นทางการอิ่มบุญ อุบลเรามีบุรพาจารย์ที่โดดเด่นในเรื่องของวิปัสสนา อย่างเช่นหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา หลวงปู่ชา ซึ่งท่านมีถิ่นกำเนิดที่อุบลราชธานี แล้วก็ท่านได้เคยจำพรรษา ในวัดต่างๆในอุบลราชธานี นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบนะครับ ที่ศรัทธาในเรื่องของวิปัสสนาเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวตามรอยของหลวงปู่เกจิบุรพาจารย์ของอุบล อุบลราชธานีนั้นก็มีวัด ที่เป็นเรืองแสงก็คือวัดสิรินธรภูพร้าว ที่อำเภอสิรินธร และอีกที่หนึ่งก็คือวัดป่าภูปังที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางสายบุญนะครับ เส้นทางจากอำเภอสิรินธรไปจนถึงอำเภอเขมราฐ เป็นเส้นทางไฮไลท์ของอุบลราชธานี นะฮะ เป็นเส้นทางธรรมะธรรมชาติวัฒนธรรม
จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเมืองชายแดนที่สำคัญของประเทศ ด้วยทำเลที่ตั้งกับสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่น นับได้ว่าเป็นเส้นทางในการท่องเที่ยวเชื่อมโยงเศรษฐกิจกับประเทศในแถวอาเซียนได้เป็นอย่างดี
คนที่เดินทางเข้ามาเนี่ย เข้ามาทำบุญ เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ เรามีที่พักมีโรงแรม นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ศรัทธาในเรื่องของ เหรียญ นะฮะ เหรียญของของบุรพาจารย์ต่างๆนะครับ แล้วมานั่งวิปัสสนามาทำบุญเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนาน สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับจะทำให้เศรษฐกิจในในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว มีความแข็งแกร่ง นะครับ สามารถที่จะก้าวเข้าไปในทุกอนูนะครับของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ ตัวเลขค่อนข้างดีครับ นะครับสำหรับของอุบลราชธานีในสายบุญแห่งนี้ครับ
ปัจจุบันการท่องเที่ยวมูเตลู หรือการท่องเที่ยวเชิงศรัทธากำลังได้รับความสนใจในตลาดโลก และประเทศไทยก็เป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่เปี่ยมด้วยวัฒนธรรมอันโดดเด่น เชื่อมโยงไปถึงอัตลักษณ์ ความเชื่อของท้องถิ่น ที่ตอบโจทย์การท่องเที่ยวสายศรัทธาได้เป็นอย่างดี ทั้งยังสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างมีนัยสำคัญ จากข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การท่องเที่ยวเชิงแสวงบุญ สามารถสร้างรายได้หมุนเวียนในระบบสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้านบาท ทั้งนี้จากข้อมูลของ Future Market Insight สองพันยี่สิบสาม พบว่าการท่องเที่ยวเชิงศรัทธามีแนวโน้มในการเติบโตแบบก้าวกระโดด โดยคาดว่าจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจทั่วโลกเพิ่มขึ้น สาม เท่า ภายใน สิบ ปี จากมูลค่ากว่า สิบสามจุดเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบจุดเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว เอ็น บี ที ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี